คอลลาเจนลดอีกได้ไหมคะได้ครับจากหนึ่งหมื่นห้าเหลือโอ้ย จากหนึ่งหมื่นห้าเหลืออยู่สี่แปดเก้าเลยครับผม
มันยิ่งรู้กัน
ของผู้ใดว่าล่ะ เอานะครับผมทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดนะครับช่วยกันดันนะครับผม ช่วยกันดันสินค้านะครับยอดเราจะทะลุหรือเปล่าครับพี่เจนนี่ทำไว้เท่าไหร่ครับ สี่ล้านสามล้านวันนี้เราจะทำไว้สี่ล้านนะครับ <laughs> ไปเรื่อยอย่างนี้ดี
น้อง น้องเจนนี่ทำไว้สามล้านใช่ไหมคะพี่ทำสามร้อยวันนี้
พี่ก๊อฟกำลังลงสินค้า
อุ้ยกำลังผมแล้วตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบท่านนะครับที่เข้ามาซื้อหรือว่าสามร้อยแปดสิบเก้าคนดูที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันกดสินค้านะครับเพิ่มสินค้าหมายเลขสี่ลงในตะกร้าสินค้าอุ้ยขอบคุณพี่ I am ก๊อฟอัชรานะครับผม
ตะกร้าที่สี่คืออะไรอ่ะ
นี่แต่คนเมืองตะกร้าที่สี่คืออย่างของห้อง
ยาสีฟัน
กินซิ่งเหรอ
บอก แม่น้ำหอม
น้ำหอม
พี่กดกินซิ่งให้ด้วยหน่อยค่ะ
น้ำหอม
ปิ้งตะกร้าหนึ่ง
คลีนซิ่งด้วยนะครับผม คลีนซิ่งตะกร้าหนึ่งนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ โอ้ยเพิ่มสินค้าลงตะกร้าแล้วครับเยอะมากครับ
ไม่แล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้
แล้ว real time มากเลยนะ กดดูสินค้าเอาตะกร้าใส่
พี่เขตไปหาตะกร้ามาให้เขาเจ้าแม่
อืม โอ้ยมาอีกหนึ่งออเดอร์ครับโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับผม สีน้ำหอมครับน้ำหอมเจมหมดยัง อืม
ขึ้นมาอีก
น้ำหอมหมดแล้วโอ้ยน้องเป็นไม่อีกแล้วครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้ว
นี่ยังนี่ยังนี่ยัง โอ้ โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคำสั่งซื้อนะครับผม
โอ เอ็ม โอ เอ็มจี
เป็นไหน เป็นไหน <laughs> บางแห้งอุ้ยกำลังซื้อน่ะนี่บอกคุณยูอะไรไม่รู้ครับ โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับตะกร้าหนึ่งด้วยนะครับผม
ตะกร้าหนึ่งหน่อยนะคะ
คลีนซิ่งนะครับโฟมล้างหน้านะครับผม
สี่สี่หาชั่วโมงละ
ตอน
อืม
อีกสิบนาทีกว่า
ตอนนี้ ตอนนี้ไอเด็กมันกำลังแบบนี้มันกำลังตื่นเต้น
ห้าหมื่นแล้วจะไปหกหมื่นหรือเปล่า
ไอเด็กมันกำลังตื่นเต้นนะคะทุกคน
โอ้ยขอบคุณนะครับไปไปเรียนได้ ไปไปอุ้ยหนึ่งร้อยหกสิบ
เว้ย
มันสิลุกขึ้นมาดีใจโอ้ย โอ้ยสามสิบคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้โอ้ยขอบคุณนะครับโอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบหกสี่หมื่นหกแล้ว
เป็นหัว ใจจะวาย
สี่หมื่นหกแล้วครับทุกคน โอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสามร้อยหกสิบเอ็ดท่านนะครับผมตอนนี้ อย่าลืมนะครับผมโอ้ยสามร้อยเก้าสิบคนดูแล้วนะครับผมตอนนี้สินค้าเรามีทั้งหมดอ่าหลายรายการเลยนะครับเชิญเลือกซื้อเลือกหาตามอ่าอัธยาศัยได้เลยนะครับเราไม่เดินตามลูกค้าแน่นอนครับ
อัธยาศัย
เคยเป็นบอเคยเป็นบอเวลาเขาอยากไปสื่อของจังซี่สิมีพนักงานอย่างนำจังซี่ก็สิเป็นเกรงใจอะนะ ฮ่าฮ่าฮ่าว่าซั่นนั่นล่ะ <laughs> มีคนหัวว้าวว่าซั่นกดไม่ทันว่าซั่นจัดด้วยกัน ช่วยแชร์ออกไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณครับคุณนิติพร
กดค่ะตะกร้าหนึ่งนะคะตะกร้าหนึ่งถูกมากค่ะหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ
คุณแม่นะครับขอบคุณแม่นะครับ
ปกติสองร้อยเก้าบาทวันนี้เหลือหก
อ๋อแม่ติ๋ว แม่ติ๋วนะครับผมขอบคุณแม่ติ๋วนะครับเก็บปลายทางแล้วตอนนี้
ร้อยหกสิบเก้า
<laughs> ตื่นเต้นน่ะป้าแต่ดีเซลขายของขักๆก็ซะ หนึ่งร้อยหกสิบท่านนะครับแล้วก็ สี่ร้อยสิบสองคนดูนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผม
คนเข้ามาเยอะมาก
สี่ร้อยสิบสี่แล้วครับโอ้ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับแล้วก็ทุกการรับชมทุกการแตะหัวใจนะครับหัวใจสามแสนหก หมื่นสองพันแล้วครับโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้ววันนี้นอนหรอกพี่พี่แม่แม่ไอเจมขายของเก่งมาสั่นทำป้าไปเรื่อยจริงๆเหรอครับ คนฟังกับฟัง <laughs> พูดเห็นภาพเลยมาสั่นแต่ว่า โอ้ยมาอีกหนึ่งออเดอร์ครับโอ้ยขอบคุณนะครับอย่าลืมโฟมล้างหน้านะครับผม
โอมล้างหน้าดรมนตรี
แล้วก็ โอ้ยโฟมล้างหน้าดรมนตรีมานะ และไอ้ใส่ดีนะ
แรงมากนะ
มีสินค้าให้เลือกชมนะครับผมไม่เดินตามอ่าลูกค้าแน่นอนครับลูกค้าพอใจสินค้าไหนค่อยหยิบแล้วก็ยื่นมาให้เราได้ครับผมพร้อมแพ็คส่งนะครับผม พนักงานซีนก่อนนะครับแต่ก่อน ซีนกองมืออร่อยมากกว่า
ค่ะ
ว่ามันสิหอดเที่ยงคืนผมจิว่าสันเก่งมากเลยแบตเหลือสิบเอ็ดตอนนี้ว่าสันห้าห้าเก่งมากครับขอบคุณครับผมโอ้ยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้กดดูสินค้าได้เลยนะครับในตะกร้านะครับหรืออยากจะให้เรา present อ่าสินค้าตัวไหนบอกได้นะครับผมโฟมล้างหน้าก็จะให้พี่นุชพูดให้ฟังเลยครับสรรพคุณนะครับผม present สินค้าได้เลยนะครับ
มาค่ะครีมครีมซิ่งนะคะสามารถ
พี่นนท์ ถ้าคิดถ้าถ้าคิด
ฮะ
ยังหน่อย
อะไรนะ
ให้คิด เอาแล้วก็โบโบ
ไม่เราไล่มาเกือบห้าชั่วโมงแล้วแต่ถ้าคิดเป็นนาทีละนาทีละห้าหมื่นห้าชั่วโมงเท่าไหร่
ขายกิ่งครับพ่อค้าเทศกาลนุชเทศกาลนุชต้าวหยองมาส่งขายกิ่งครับแม่กดอีกแล้วลูกอู้ขอบคุณครับแม่สมคิดขอบคุณนะครับพ่อกันยาวๆเรา โชว์กล่องยาสีฟันด้วยครับยาสีฟันตอนนี้ <laughs> พี่นกเอากลับไปแปรงเรียบร้อยแล้วครับผม
เอาเข้ามาดู ลูกเอากลับไปละ
กดแล้วค่ะขอบคุณครับอยังในห้องน้ำเลย โอ้ยติดตามเลย
ผมพอได้หาเมื่อแล้วว่าสิ
อุ้ยร้อยหกสิบแปดแล้ว
เดี๋ยวไปแอบฟังข้างบ้านก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง
มันมองที่กองนะครับผมมองที่กองนะครับ นี่นะครับผมยาสีฟันของเรานะครับโอ้ยขอบคุณ นางสาวอุมาพรนะครับขอบคุณนะครับกดแชร์ไลค์ประมาณร้อยห้าสิบแชร์นะครับจบห้าหมื่นก็พอ <laughs> น่ารักไหมหกหมื่นตั้งไว้โอ้ยหาหมื่นก้อนครับ <laughs> แต่ไม่นอนโชว์กล่องยาสีฟันด้วยนะครับครับไม่เก็บ นี่นะครับ ผมล้างหน้าอยู่ที่พี่นุชเลยนะครับผมทุกคนนะครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณแม่สุพิษนะครับกดแชร์ไลค์นะครับผมโอ้ย ดวงจันทร์สายหินก้อนคุณดวงจันทร์สายหินก้อนกำลังดูสินค้านะครับผม
มา
ครับเชิญเลือกชมได้เลยครับผม
เดี๋ยวเราทำอะไรนั่นนะครับ
เชิญข้างในได้เลยครับสี่ร้อยสิบท่านแล้วครับอู้ หนึ่งร้อยหกสิบแปดออเดอร์แล้วครับเหลืออีกแค่ สามพันสามร้อย นะครับ
ขอนอนไป
อืมนั่นแต่ก็ครับ โอ้ยมีคนกดดูสินค้าเยอะมากครับผม
เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ไปเรียกคนดูก่อน
นี่ไหน
เอื้อยสิพาน้องนอนง่ายบ่ เบิ่งก่อนน้องกำลังไปตามคนมาแล้วตอนนี้ เลากำลัง อั่น สิเชิญคนมา เลาสิเฮ็ดยอดห้าหมื่นให้แตกนะคะมื้อนี้ ทุกคน เข้าไปสั่งที่บ้านน้องได้เลยนะคะ น้องจะได้ ได้อ่ากำลังใจนะ ทุกคน อุ๊ย เกมมี่ เกมมี่อยู่ไหน เกมมี่มายัง ทุกคน ต้าวหยองยอดอีกสามพันนิดนิด
อุ้ยมาอีกหนึ่งออเดอร์แล้วครับผมหนึ่งร้อยหกสิบเก้าออเดอร์แล้วนะครับใกล้ถึงฝันแล้วครับทุกคน อีกไม่กี่ร้อยนะครับ
มายัง โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย เอื้อยสิพาน้องนอนง่ายบ่ถามน้องก่อนค่ะสินอนตอนใด ห้าหมื่นอะ
ผมเพิ่งกินกาแฟแล้วผมบอกเลยว่าเพื่อน
พี่ยังเหลือกาแฟแก้วหนึ่ง แม่แม่ตะกร้าหนึ่งหน่อยนะคะ
ตะกร้าหนึ่งนะครับผมกินซิ่งโฟมล้างหน้าพี่นุชนะครับผม
ตะกร้าหนึ่งเด้อค่ะ
ครับ
ขายได้
ตะกร้าสองสามสี่เหลือก
ขายได้สิบอันจ้างน้องห้าพันนี่คุ้มบ่นี่พ่อใหญ่ออกว่า พี่พี่ออบอกว่า อ๋อเทศกาล ต้าวหยองนุชจ่ายห้าพันแต่ว่าขายได้สิบอัน แต่คือขายได้เยอะที่สุดแล้วนะ
เพิ่มแล้วไป ไปยา ประมาณก่อน
โอ้ยร้อยเจ็ดสิบคนดูแล้วครับเอ้ยร้อยเจ็ดสิบโอ้แม่โอ้พี่โอ้พี่ สี่หมื่นเจ็ดแล้วทุกคนไม่คิดว่ายอดจะไหลขนาดนี้นะครับผมเข้ามาแล้วนะครับเลือกชมได้เลยนะครับสินค้าอยู่ที่ตะกร้านะครับมียาสีฟันน้ำหอมโฟมล้างหน้าแล้วก็เอ่อไม่ใช่
ดรมนตรี
น้องเซลว่าเตียงไหนโฟมล้างหน้านะครับแล้วก็เป็นอ่าอะไรนะ คอลลาเจนนะครับท็อปนาบีนะครับโอ้ยเมื่อกี้โดนในสินค้าของแถวก็นี่ เจ้าของขายเองนะครับผมนี่นะครับ ต้าวหยองตัวจริงนะครับยืนอยู่นี่นะครับผม
เต้าเหนือ
แต่หัวไม่หยองนะครับ โอ้ยลูกไอ้เจมก็ได้น้องกับหัวครับอ้าวพี่มดท่านนอนอยู่มั้งครับสี่ทุ่มเหรอ ห้าห้าห้าวะสั่นเอาเพื่อบวกศูนย์อยู่ ไอ้เคยได้บัตรฟรี อันหนึ่ง กิจกรรมยังวิ่งคนมาเป็นพันสองพัน
นั่นแหละ
เดี๋ยวพี่ลองดูนะว่าถ้าพี่ใส่นี่มันจะ
ต้องใหม่ขึ้นครับ
มันจะอันนี้ไหม
สี่หมื่นเจ็ดแล้วทุกคนวันนี้
จะหายไหม
เฮ้ย
เฮ้ย พ่อเลยหัวน้ำเจ็บ ทุกคนครับ ผู้รับชมปัจจุบันผู้ผู้ชมสินค้าเออ
ไปเลย
ผู้ชมสินค้า สี่เราเออพวกเมียนอะไรนี่ผู้ชมปัจจุบัน ว่าจะเงียบ
โอ้ยอีกสองพัน
อีกสามพันบาทห้าพันครับผมโอ้
ห้าหมื่น
เออห้าหมื่น อีกแค่
ไอ้เจียมไอ้เจียมไปแล้ว
สองพันแปดร้อยนะครับสองพันเจ็ดร้อยนะครับ
ไป
เออเออไปเฮึบเอ๊บนี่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  นี่
เอาดูจับใส่หมวกแม่
มาดูไลฟ์มาดูตลก